ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก แมนซิตี้พบสเปอร์สคุณผู้ชมครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปเช็คหรอกครับว่าสถิติเนี่ยสเปอร์สชนะซิตี้ได้มากกว่าหรืออะไรยังไง แต่ผมดูจากฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดเนี่ย ผมว่าซิตี้นี่มันเหนือชั้น outclass มาก การโชว์ฟอร์มอันเอกอุของไรเดอร์นั้น โอ้โห ประทับใจผมอย่างสุดซึ้งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และผมก็มองว่าซิตี้น่าจะผ่านเกมนี้ไปได้เพราะเล่นในบ้าน ส่วนสเปอร์สเต็มที่ได้เสมอก็ไม่น่าเกลียด แล้วคุณผู้ชมครับ ฟุตบอลแมตช์เนี่ยเนี่ยเป็นเกมเร็วมาก เร็วนี่ไม่ใช่ว่าเล่นกันเร็วนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเตะเร็วมากหกโมงครึ่งเล่นแล้วอ่ะตะวันยังไม่ตกดินเลยอ่ะ จะรีบเตะไปไหน เกือบมาดูไม่ทันน่ะ ซึ่งรูปแบบการเล่นที่ออกมาอ้าวก็แน่นอนครับ คุณผู้ชมก็เป็นอย่างที่เราคาดการไว้ว่าเป็นฝั่งซิตี้ที่ครองบอลได้มากกว่าและทำเกมบุกเข้าหาสเปอร์ได้เยอะ เนื่องจากพวกเขาโหลดผู้เล่นในแดนกลางเป็นจำนวนหลายคนมาก ผมไม่รู้ว่าในผังของกราฟิกเขาขึ้นมายังไง แต่ที่ผมเห็นในหน้าจอเนี่ย ผมเห็นซิตี้ยืนเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อย่างนี้เลย ข้างหน้านี่เป็นฮาลันยืนค้ำเอาไว้ ส่วนกลางตัวรับเนี่ยผมเห็นไอ้กอนซาเลสเบอร์สิบสี่เนี่ยแม่งยืนอยู่คนเดียวเลยปักอยู่นั่นเลย แล้วตรงกลางเนี่ยค่อยเป็นไรเดอร์เชอร์กีขนาบข้างริมเส้นก็เป็นบ๊อบแบบเบิร์ดเบิร์ดแล้วก็มามูสและในระหว่างที่เกมดำเนินไปเนี่ยฝั่งซิตี้เมื่อได้บอลก็จะหุบเอาแบ็คขวาเบอร์ แปดสิบสอง อย่างลูอิสเข้ามายืนตรงกลางอีก มันกลายเป็นว่าซิตี้มีผู้เล่นตรงกลางสนามแม่งถึง ห้า คนน่ะ รวมฮาลันอีกแม่งหกแม่งหกเจ็ดคนน่ะสำหรับการทำเกมบุกแต่ละ play ซึ่งมันโหดมากบอลมันจะกระเด้งหลุดจากตีนการควบคุมของพวกเขาไปได้เยี่ยงไรใช่ไหมคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันฝั่งลูกทีมของโทมัสแฟรงค์สเปอร์สเนี่ยกลับมาตอบโต้กลวิธีนี้ด้วยการยืน สี่ สาม สาม ใช้แดนกลางแค่ สาม คนได้แก่ปาฟซาซึ่งเป็นพระเอกเลยสำหรับแมตช์นี้ เบนตันคัว แล้วก็ปาริยาสามคนพอทำไมถึงพอน่ะเหรอคุณผู้ชมก็เพราะว่าเขาใช้ไอ้สามคนแดนบนได้แก่พ่อหนุ่มจอห์นสันกูดูสแล้วก็ริชาร์ลิสันสามตัวแดนบนเหล่านี้เนี่ย speed ความเร็วจัดจ้านกันทั้งนั้น ไปกับบอลได้และจบสกอร์เฉียบคม เพราะฉะนั้นน่ะกลยุทธ์ของโทมัสแฟรงค์วันนี้คือกูไม่ครองบอลกูลุกกูครองไม่ได้ พวกเขาก็เลยใช้การ winning ไม่สาดสาดบอลยาวโยนสูงชิบหายโค้งโค้งเสียดแทนแผ่นฟ้า มาตกโบอยู่ระหว่าง เซนเตอร์ของซิตี้กับไอ้สามศูนย์หน้าของสเปอร์สมันเลยเกิดสถานการณ์ดวลหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง สองต่อหนึ่ง อยู่แบบนี้ตลอดเพราะว่าแดนกลางกับแดนบนของซิตี้มันหนุนขึ้นไปหมดแล้วไงตรงนี้เลยทำให้ฝั่งของสเปอร์สได้เปรียบเพราะว่าพวกเขามีลูกแข็งแกร่งลูกพลังหนุ่มเวลาโถมเข้าใส่เนี่ยมันได้เปรียบตลอดแล้วก็กลายเป็นประตู หนึ่งศูนย์ ขึ้นมาได้จะเห็นว่าเขาวางแผนมาเลยว่าจะเล่นแบบนี้ส่วนในกรณีที่มันไม่เข้าล็อกนี่ล่ะสเปอร์จะทำยังไงอ้าวพวกเขาก็มาใช้เกม pressing เพราะว่าสามตัวแดนบนน่ะตัวรุกข้างหน้าของพวกเขามันก็เร็วด้วยก็ให้พวกนี้จี้เลยวิ่งจี้วิ่งไล่จนไอ้ไรเดอร์ที่เคยเล่นดีในแมตช์เปิดตัวแม่งเล่นไม่ออกอ่ะไอ้เชอร์กีแม่งแทบไม่มีผลงานอ่ะเพราะว่าโดนเข้าเร็วหนักสุดก็ไล่เรียงไปถึงไอ้มือประตูที่ซิตี้ได้มาใหม่ที่ชื่ออะไรอะแทฟฟอร์ดอะเห็นไหมคุณเห็นไหมโดนไล่จนออกบอลเสียแล้วก็กลายเป็นประตู สองศูนย์ อ่ะแล้วพอ สองศูนย์ ก็จบเลยทีนี้อ่ะเล่นง่ายเลยทีนี้สเปอร์เข้าขึ้นหลังก็อ่ะประคองตัวแต่พวกเขาก็ยังไล่บอลอยู่ตลอดนะวันนี้เราต้องชมสเปอร์สนะว่าใช้พลังงานสูงมากแล้วก็มีวินัยในการไล่บอลดีมากผมเลยมองว่าวันนี้เป๊ปแพ้แท็กติกฮะและต่อให้มือประตูแทฟฟอร์ดไม่เล่นพลาดผมก็ว่าซิตี้ของเป๊ปก็น่าจะแพ้อยู่ดีครับวันนี้ครับ